สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง ที่ในวันนี้เราก็จะมาตรวจสอบความคิดความรู้สึกจิตใจของมือที่สามนะคะ เขาคิดว่าคุณยังโกรธยังเกลียดนะคะ พวกเขาสองคนหรือเปล่านะคะที่แย่งชิงคนรักของคุณไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน สมบัติพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์นะคะ ลัคนาราศีที่โดดเด่นรักสามเศร้าเราหลายๆคน เนปจูนธาตุดินพฤษภมังกร ซาเติร์นเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ อคอเรียสราศีกุมธาตุลม วิโกราศีกันธาตุดิน แอริสราศีเมษธาตุไฟ ซักเซโทเรียสราศีธนูชาวธาตุไฟ วอเตอร์น้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะยูเรนัสธาตุลมมิถุนกุม ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและพวกเขาเราหลายๆคนมีหนึ่ง ยี่สิบเอ็ด เก้า สิบเก้า สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ หก แล้วก็ยี่สิบนะคะ ลัคนาราศีไม่โดดเด่นไม่มีไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวของคุณและเขากัน เดี๋ยวเรามาดูนะว่า มือที่สามและคนรักเก่าของคุณเนี่ยเขาคิดว่าคุณยังโกรธยังเกลียดยังโมโหที่พวกเขานะคะ เออหักหลังคุณหรือว่าแย่งชิงคนรักของคุณไปหรือเปล่ามาดูซิ มาดูความคิดของคนรักเก่าของคุณนะคะ เขาคิดว่าคุณยังโกรธยังเกลียดเขาหรือเปล่าสิบใบนี่คนรักเก่าของคุณนะคะ สิบคทา เขารู้นะคะว่าคุณเนี่ยแบกรับภาระปัญหาทุกอย่าง ถ้าคุณมีลูกกับคนรักเก่าของคุณ เขาก็รู้ว่าคุณต้องทำหน้าที่ที่เป็นคุณแม่ที่ดี เป็นคุณพ่อที่ดีให้กับลูกได้ เพราะว่าคุณเป็นคนจิตใจดีมีเมตตานะคะ อ่อนโยนอ่อนหวาน น่ารักนะคะ มีความเป็นคุณแม่สูง มีความรับผิดชอบสูงนะคะ และเขาก็ยังมีความรู้สึกเหมือน ถ้าหากว่าคุณให้อภัยเขาเนี่ย คุณไม่โกรธ ไม่เกลียดเขา เขาก็คิดว่าเออ อาจจะกลับมาหาคุณอะไรเงี้ย แต่มันเหมือนกับว่าการที่ตัวของเขาเลือกที่จะไปมีมือที่สาม เหมือนเขาไม่ได้ตั้งใจอะคุณ มันเป็นความรู้สึกของคนรักเก่าของคุณที่แบบว่าเออ แค่รักสนุก แล้วก็ไม่ได้อยากจะผูกพันกับมือที่สามนะ เขาคิดว่าเขาจะกลับมาอยู่นะ เขาคิดว่าเขาจะกลับมานะคะ เป็นครอบเป็นครัวกับคุณอยู่นะ แต่นะคะ แล้วเขาก็ยังรักคุณอยู่ด้วย แต่เขาก็เหมือนกับว่าคือมันอาจจะนานจนเกินไปอ่ะ มันใช้ระยะเวลานานจนเกินไป จนทำให้เขาเหมือนกับว่าไม่สามารถกลับมาหาคุณได้ ในใจของเขายังคิดถึงคุณนะคะ ยังคิดว่าคุณแบบคือยังเป็นครอบครัวของเขาอยู่อะนะคะ ยังเป็นเหมือนกับว่าเป็นที่ที่เขาอยู่ด้วยแล้วมีความสุขอะนะคะ เขาก็คิดว่าคุณเนี่ยน่าที่จะเหมือนกับว่าให้อภัยเขาแหละ ถ้าแบบว่าเขากลับมาอะไรเงี้ยนะ ยังหวังว่าคุณแบบไม่โกรธไม่เกลียดเขา แต่ช่วงแรกคุณอาจจะโมโหนะ คุณอาจจะพูดหรือว่าทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเหมือนกับทำให้เขานะคะหงุดหงิดนะคะ จนทำให้เขาเหมือนกับว่าคิดว่ามือที่สามดีกว่าคุณ แต่เมื่อเขาไปอยู่กับมือที่สามแล้วนะคะ เขากลับคิดถึงคุณสงสารคุณนะคะ แล้วก็ยังเหมือนกับว่าเห็นว่าคุณยังเป็นครอบครัวอยู่เลยอะ ยัง ยังมองว่าคุณยังดีที่สุดสำหรับเขาอยู่นะคะ เออ ก็คิดว่าถ้าเขากลับมาเนี่ย คุณคงจะไม่โกรธไม่เกลียดเขา เพราะว่าคุณเป็นคนจิตใจดี เพราะว่าคุณน่ะรักเขามาก เขาสัมผัสรับรู้ได้ นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะว่าคุณคงไม่โกรธไม่เกลียดเขาหรอก แต่ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ เขาทำตัวไม่น่าให้อภัยเลยนะคะ คนเรามันก็มีโกรธเกลียดกันบ้าง แต่ท้ายที่สุดก็แบบกลับมาหาคุณเนี่ย คุณคงจะเหมือนกับไม่โกรธไม่เกลียดเขา นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะคะ ส่วนมือที่สามคิดว่าคุณยังโกรธยังเกลียดหรือเปล่านะ ยังอาฆาต เอ่อ ที่มือที่สามแย่งชิงคนรักของคุณไปหรือเปล่า มาดูความคิดความรู้สึกที่มือที่สามมีต่อคุณนะคะความคิดความรู้สึกที่มือที่สามมีต่อคุณ คิดเหมือนกันเลย คิดว่าคุณอะนะจะต้องแบกรับภาระความรับผิดชอบ เออ เป็นหัวหน้าครอบครัวนะ เป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่อดทนนะ แล้วก็เป็นคนที่อ่อนโยน ตัวของคุณเนี่ยน่าที่จะให้อภัยเขาแหละ ไพ่เดอะสเตงออกมาเหมือนกันเลย คุณคงจะไม่โกรธไม่เกลียดพวกเขาแล้ว และคุณไม่นะไม่สนใจนะ คุณน่าที่จะไม่สนใจชีวิตนะ รักในอดีตกับคนรักของคุณแล้ว เหมือนกับว่าคุณ คุณเมินเฉยอะ มันเหมือนกับว่ามันนานจนเกินไป เหมือนกับว่าคุณไม่ตาม หรือว่าคุณอาจจะมีชีวิตที่มีความสุขแล้วนะ จนทำให้เหมือนกับว่าคุณ คุณไม่สนใจที่อยากจะได้คนรักของคุณกลับคืนมา นี่คือสิ่งที่มือที่สามสัมผัสรับรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่แบบมาส่องมาดูมาเห็นชีวิตของคุณ ว่าคุณเนี่ย เอ่อ เป็นคนที่สามารถที่จะดูแลรับผิดชอบนะลูกหรือว่าคนในครอบครัวของคุณได้ แล้วก็มีความอดทนมากๆนะ มีจิตใจที่เมตตานะ แล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนในครอบครัวของคุณได้ คุณเป็นคนที่เหมือนกับว่า ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย คุณก็เป็นคนที่มีความอดทน มีความรักมีความเมตตานะต่อลูกต่อคนในครอบครัว คุณดูมีความสุขอะนะคะ คุณดูเป็นคนที่เหมือนกับว่าสนุกสนานนะอาจจะด้วยการที่เขามาส่องโซเชียลของคุณด้วยก็ได้ และคุณดูแบบร่ำรวยนะดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ดูมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำอาชีพการงานเก้าถ้วยเนี่ย คุณดูแบบอวบอิ่มนะมีน้ำมีนวลมีในเรื่องของเอ่อการกินการอยู่ที่มีความสุข จนทำให้มือที่สามคิดว่าคุณคงไม่ได้อยากจะเอ่อได้คนรักเก่าของคุณกลับไปหรอก อารมณ์เนี้ยคุณดูเฉยอ่ะ คุณไม่ได้เอ่ยถึงในเรื่องความรักเลย เขาคิดว่านะมือที่สามคิดว่าคุณน่าที่จะ move on หรือว่าลืมเรื่องราวสถานการณ์เหตุการณ์เก่าๆนะที่คนรักของคุณทิ้งคุณไปแล้วก็ไปอยู่กับเขาแล้วแหละ มือที่สามคิดว่าคุณคุณให้อภัยเขา คุณไม่โกรธไม่เกลียดเขาแล้วนะคะเอออยู่ที่ใจของคุณนะ คุณอาจจะเหมือนกับว่าไม่ได้โพสต์หรือว่าไม่แสดงออกว่าคุณโกรธคุณเกลียดพวกเขาก็ได้ แต่คุณเก็บไว้ในใจไงนะความโกรธความเกลียดความอาฆาตเนี่ยไม่จำเป็นต้องพงโพสต์หรือว่าแสดงออกให้คนอื่นเห็นนะคะเออนิ่งๆเงียบๆเนี่ยนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาเห็นภายนอกเนาะนะแต่จิตใจนะคะอาจคุณอาจจะโกรธจะเกลียดอาฆาตพวกเขาหรือว่าสาปแช่งพวกเขาก็ได้ใครจะไปรู้เนาะนะคะเพราะว่าชีวิตของเราตกระกำลำบากไงนะเดือดร้อนเพราะว่าพวกเขาสองคนเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะให้อภัยยากอยู่นะคะคือเราก็ไม่รู้จะทำอะไรได้อะมันทำอะไรไม่ได้แล้วไงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มือที่สามคิดว่าคุณนะคะให้อภัยพวกเขาแล้วหรือยังดูจากชีวิตของคุณแล้ว เมื่อเขานะส่องโซเชียลของคุณหรือว่าคิดว่าคุณอ่ะไม่ได้ติดตามเออมือที่สามคิดว่าคุณน่าที่จะมีความสุขอยู่กับครอบครัวของคุณนะคะเออประมาณที่เหมือนกับว่าคุณน่าที่จะเหมือนกับทำใจได้ หรือว่าคุณมีทุกสิ่งทุกอย่างเพียบพร้อมแล้วอ่ะมีเงินมีงานมีความสำเร็จมีชื่อเสียง คุณไม่แสดงออกถึงความเจ็บปวดนะคะในสิ่งที่มือที่สามคิด หรือว่าคุณอาจจะเก็บความรู้สึกนั้นไว้ในใจ แล้วก็ไปโฟกัสในเรื่องของอาชีพการงาน ก็เลยทำให้มือที่สามคิดว่า คุณคงไม่ได้อยากจะได้คนรักเก่าของคุณกลับคืนมานะคะ เพราะว่ามือที่สามเหมือนกับมีการส่อง มีการดูชีวิตของคุณ แล้วก็เห็นคุณโฟกัสที่งานอะนะคะ เรียกได้ว่าโฟกัสที่งานโฟกัสที่เงินจนไม่ได้สนใจนะการที่แบบเอ่ยถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในอดีต และมือที่สามคิดว่าคุณยังโกรธยังเกลียดนะคะพวกเขาอยู่หรือเปล่า มือที่สามคิดว่าคุณยังไม่มั่นใจกับการที่เหมือนกับเออ จะมองหาความสัมพันธ์อื่นนะมือที่สามมองว่าคุณใช้ชีวิตโสดนะคะ แล้วก็ไม่มีใครนะไม่มีแฟนหรือว่าไม่ได้โพสต์เกี่ยวกับในเรื่องของครอบครัวความสัมพันธ์ใดๆ เพราะมือที่สามคิดว่าคุณน่าที่จะเจ็บปวด นะกับการที่ถูกคนรักของคุณหักหลังนะคะ หรือว่ามือที่สามเนี่ยนะคะมองว่าคุณใช้ชีวิตโสด นะโสดสวยและรวยมากแล้วก็มีความสำเร็จ โดยที่ไม่ได้คาดหวังนะกับการที่จะมีแฟนมีคนรักมาช่วยเหลือ support ในเรื่องของการเงินเพราะว่าคุณดูไม่เดือดร้อนในเรื่องของการเงินเลยนะคะนี่คือสิ่งที่มือที่สามเห็นนะคะและมือที่สามคิดว่าเห็นว่าคุณมีความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านในเรื่องของการสร้างอาชีพสร้างรายได้ขยันทำมาหากิน นะมีลักษณะของความเป็นผู้นำเก่งหาเงินเก่ง นะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบเรียกว่า คือทำอาชีพการงานที่ มันเหมือนกับเออใช้ความรู้ความสามารถอะนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จนะดูดูแลตัวเองเป็นอย่างดีดูแลครอบครัวเงี้ยก็เลยทำให้มือที่สามมองว่าคุณคงไม่ได้สนใจที่อยากจะมีแฟน หรือว่าคุณอาจจะไม่ได้มีแฟนมีคนรักคุณอาจจะใช้ชีวิตโสดอย่างมีความสุขในสิ่งที่เขาเห็นนะคะ คือร่ำรวยเงินทองมีความสุขไม่จำเป็นที่จะต้องมีแฟนมีครอบครัว และมือที่สามมองว่าคุณยังโกรธยังเกลียดเขาหรือเปล่า มือที่สามคิดว่าคุณน่าที่จะปล่อยให้ในเรื่องของวิบากกรรม เออชะตากรรม มันส่งผล นะต่อ เออคนรักของคุณ นะคะประมาณที่เหมือนกับว่าคุณจะใช้ชีวิตให้มีความสุขโดยที่คุณเหมือนกับว่า ไม่ได้สนใจว่าพวกเขาสองคนเนี่ยนะ จะ เป็นกันอย่างไรจะอยู่กันอย่างไรนะคะจะเป็นครอบครัวยังไงคือคุณไม่ได้สนใจอ่ะแต่สิ่งที่เหมือนกับว่ามันเกิดขึ้น นะคะอาจจะเป็นในเรื่องของวิบากกรรมชะตากรรมชีวิตเมื่อมือที่สาม เลือกแย่งแฟนเลือกแย่งคนรักสามีของคุณไปแล้วมือที่สามกลับ มีชีวิตที่ไม่มีความสุขเหมือนคุณเลยเมื่อเขาเปรียบเทียบตัวเขาเองกับคุณนะคะเขากลับมีความรู้สึกว่าวิบากกรรมอ่ะมันไปตกอยู่ที่เขาความทุกข์มันไปตกอยู่ที่เขาปัญหามันไปตกอยู่ที่เขาณตอนนี้เวลานี้เขาเห็นคุณมีความสุขมากๆนะคะเรียกได้ว่าเหมือนกับ มีความสุขกับการกินกับการอยู่กับการใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวและมือที่สามนะคะ มีในเรื่องของการที่วิตกกังวลใจว่านะคะเมื่อครั้งในอดีต ที่คุณนะคะอาจจะเหมือนกับเคย เคยหวงแหนความรักนะเคยหวงแหนภรรยาสามีของคุณมากๆเนี่ยเมื่อครั้งในอดีตอ่ะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละแล้วปัจจุบันนี้กลับกลายเป็นมือที่สามนะที่มีความรู้สึก หวงแหนคนรักของคุณมากๆ กลับกลัวว่าคนรักของคุณเนี่ยจะกลับมาหาคุณด้วยซ้ำไป นี่คือสิ่งที่มือที่สามคิดนะคะ เมื่อเห็นชีวิตของคุณมีความสุขนะ เรียกว่าเหมือนกับใช้ชีวิตแบบอิสระเสรีนะ คนที่เหมือนกับว่ามีความรู้สึกว่าหวงแหนนะ หรือว่าเออมีความทุกข์อกทุกข์ใจกับความสัมพันธ์ก็คือมือที่สามเอง และมือที่สามคิดว่าคุณยังโกรธเกลียดพวกเขาไหมนะคะ เมื่อมีการส่องผ่านโซเชียลไลน์ มือที่สามเห็นว่าตัวของคุณมีในเรื่องของความที่ ใช้ชีวิตนะคะแบบเรียบง่าย ใช้ชีวิตนะกับการที่แบบโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินนะคะ หรือว่าอาชีพการงานที่คุณทำเนี่ยคือแบบมีชื่อเสียงโด่งดังหรือว่าประสบความสำเร็จมีเงินมีกินมีใช้ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครชีวิตไม่วุ่นวายกับใครทำมาหากินนะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะแล้วก็เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์มองเข้ามาส่องโซเชียลเข้ามาแล้วเห็นว่าตัวของคุณเนี่ยคือไม่ได้โหยหาในเรื่องของความรัก ดูลึกลับดูมีเสน่ห์ดูเป็นคนที่มีความสุขกับชีวิตของตัวเองจนทำให้นะคะมือที่สามคิดอิจฉาคุณนะว่าชีวิตของคุณดีจังเลยประสบความสำเร็จในอาชีพการงานนะคะมีกินมีใช้เป็นคนหาเงินเก่งดูแลตัวเองได้และมือที่สามคิดว่าคุณโกรธเกลียดเขาไหมมือที่สามนะคะคือเหมือนตัวพวกเขาเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะมีในเรื่องของเอ่ออาชีพการงานที่เหมือนกับว่ารายได้มันมันเหมือนไม่เพียงพอกับรายจ่ายนะเหมือนมือที่สามและคนรักของคุณเนี่ยไม่ว่าเขาจะทำธุรกิจการงานอะไรเขาลำบากมากๆในเรื่องของการหารายได้ในเรื่องของการหาเงินเนี่ยเขาจึงมีความรู้สึกว่าวิบากกรรมนะคะมันไปตกอยู่ที่พวกเขานะแต่คุณกลับเป็นคนที่ได้รับอิสรภาพในการสร้างรายได้นะและคุณก็มีความสุขกับสิ่งที่คุณทำเหมือนกับกลายเป็นพวกเขาเนี่ยแหละที่เจอนะปัญหาในเรื่องของความทุกข์เพราะว่านะจากที่เคยสร้างความทุกข์สร้างปัญหาแย่งชิงคนรักของคุณไปแล้วเนี่ยวิบากกรรมที่เขาทำกับคุณมันตกอยู่ที่เขาหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธุรกิจการงานก็ไม่ประสบความสำเร็จนะการเงินก็ฝืดเคืองนะปัญหาความรักก็ประดังประเดเข้ามาชีวิตไม่มีความสุขเลยอ่ะเขากลับมีความรู้สึกว่าการที่คุณนะคะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ปัจจุบันนี้คือแบบคุณเอ่อเหมือนกับหมดเวรหมดกรรมถูกปลดปล่อยนะคะเหมือนกับว่าการมีแฟนการมีคนรักเนี่ยคือวิบากกรรมอย่างหนึ่งเลยมือที่สามคิดนะคะว่าคุณเนี่ยคงที่จะเหมือนกับว่าหมดเวรหมดกรรมจากคนรักของคุณแล้วแหละใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วแหละนะคะคนที่มีความทุกข์ก็คือพวกเขาสองคนนั่นแหละปัจจุบันนี้และมือที่สามคิดว่าคุณโกรธเกลียดพวกเขาไหม คิดว่านะคะคุณก็ยังมีความที่อยากจะเอาชนะ นะจากการที่เห็นว่าตัวของคุณเนี่ยสามารถที่จะทำธุรกิจการงานได้ประสบความสำเร็จร่ำรวยมีความสุขได้เพราะว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกเหมือนต้องการที่เอาชนะพวกเขาโดยการที่ใช้ชีวิตให้มีความสุข ด้วยตัวของคุณเอง นะคะนี่คือสิ่งที่เขาคิดการที่ตัวของคุณมีความสุขมีความสำเร็จมีเงินมีทองนะแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้นะอยู่ในชีวิตที่แบบเหมือนสันโดษอะนะคะแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเองนะใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองสร้างรายได้สร้างอาชีพทุกวันนี้เพราะว่าคุณ น่าที่จะมีความโกรธพวกเขามากน่าที่จะต้องการที่เอาชนะพวกเขาและปัจจุบันนี้คุณก็ยังไม่หยุดที่อยากจะเหมือนกับว่ายอมแพ้เพราะคุณต้องการที่จะมีความสุขมากกว่าพวกเขานั่นเองนะเหมือนพวกเขาสัมผัสรับรู้ได้ว่าการที่คุณมีกินมีใช้มีความสุขมีเงินมีทองมีความสำเร็จทุกวันนี้เพราะคุณน่าที่จะต้องการที่อยากเอาชนะ พวกเขาสองคนที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจนั่นเองนะคะเขารับรู้ถึงพลังงานเหล่านี้ได้ถึงทำให้ตัวของคุณมีแรงบันดาลใจในการทำมาหากินในการสร้างรายได้ในการที่แบบสร้างชื่อเสียงแล้วก็เงินทองความร่ำรวยความสำเร็จนะคะและคุณก็ยังไม่หยุดนะคุณก็ยังเหมือนกับว่ามีการสอบมีการดูชีวิตของเขาต่อไปแล้วก็พยายามที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองมีความสุขร่ำรวยมากกว่าพวกเขาพยายามที่จะโพสต์นะสิ่งที่ดีๆพยายามที่จะแสดงออกให้พวกเขาได้เห็นว่าคุณน่ะนะคะเหมือนกับเอาชนะพวกเขาได้มีความสุขได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีสามีหรือว่ามีคนรักนะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเองนะคุณเก่ง นะคะนี่คือสิ่งที่พวกเขาสัมผัสรับรู้ได้นะว่าคุณนะกลับมาในรูปแบบของการที่ เอ่อบอกหรือว่าแสดงออกให้พวกเขาได้เห็นว่าคุณ นะชนะพวกเขาแล้วนะคะนี่คือสิ่งที่พวกเขาสัมผัสรับรู้นะจากสิ่งที่เขาเห็นจากตัวของคุณนะคะฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ